สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 เดือนมิถุนายน 2565 นะครับ ผมก็เป็นตัวแทนของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของสกนิ่มนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ วันนี้ก็ได้เอา เตียงนะครับ แล้วก็ walker แล้วก็รถ wheelchair จริงๆแล้วรถ wheelchair เนี่ยหมดรอสั่งมาอยู่แต่ยังไม่มานะครับ ทาง เพื่อนบ้านที่วัดสันติ
ให้ยืมมา
ให้ยืมมาให้พี่แจ็คยืมก่อนชั่วคราวนะครับ ก็เดี๋ยวถามความรู้สึกของคุณแม่หน่อยครับ
ก็ดีใจที่มีมาช่วยนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้ซื้อเองก็ไม่ไหว
ครับความรู้สึกของพี่แจ็คนะครับ
ครับมันกระทันหันด้วยครับหลายหลายอย่าง มันไม่พร้อม
ครับ
ผมได้ความช่วยเหลือตรงนี้ก็
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
คุณชมนะครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณท่านสกจิรเสกวัฒนมงคลนะครับและคุณเอกชัยแซ่เจียวเฮียเสียนะครับประธานชมรมสองล้อใจบุญเพื่อหนุนผู้ ยากไร้นะครับ ที่ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องชาวฝั่งธนเลยครับก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันครับมาช่วยกันบริจาคเล็กๆน้อยๆของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เราทำจริงครับทำจริง ๆ ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้คนนะครับ ที่ร่วมบริจาคกับทีมงานเรานะครับพี่คุณครับ
ครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่ารถวีลแชร์เราตอนนี้ครับได้สั่งไว้ครับแต่ยังเดินทางมาไม่ถึงพอดีมีความจำเป็นต้องใช้อย่างเร่งด่วนครับบางทีเดี๋ยวหลายท่านที่ขอมาเอ๊ะทำไมเรายังไม่ไปให้
ใช่
แล้วเคสนี้เราอยากอธิบายเข้าใจว่า อันนี้ไปยืมเพื่อนบ้านมาให้ใช้ก่อนเดี๋ยวพอถ้าเกิดว่ามาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อะไรที่เราฝากไว้เราจะรีบดำเนินการทุกๆเคส
อืม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณโจ๊กครับที่วันนี้เป็นสื่อกลางครับทำให้พี่น้องเราได้มีโอกาสครับทำให้ชมรมมีโอกาสดูแล
ครับผมพี่ อืม ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายครับแล้วก็อย่างที่พี่โจ๊กบอกครับว่าถ้าใครคิดจะร่วมกับทางชมรมของเราเข้าไป
ครับ
inbox ได้ที่เพจชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนยากไร้
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำมาถึงพี่น้องเราแน่นอน
ครับผม
ครับขอบคุณครับวันนี้พวกเรามีอะไรครับนาย
ครับไม่มี
ผมไม่มีคุณท็อป
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็จะพบกราบลากันไป
ครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวยังไงก็ขอกราบลาก่อนนะครับติดตามพวกเรานะครับทางชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนยากไร้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ผมครับ สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับติดบนมันเลิกยากนะครับ FC